ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Elite วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดในแวดวงยานเกราะของประเทศไทย นั่นคือ Doom Leviathan T 88 รถถังสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองสนามรบในยุคใหม่ ทั้งเทคโนโลยีการออกแบบและพลังทำลายล้างที่น่าทึ่งเป็นการพัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรจากต่างประเทศ ที่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยไปอีกขั้น Doom Leviathan T 88 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่ต่อยอดจากประสบการณ์การพัฒนารุ่นก่อนหน้า โดยใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากทั้งยุโรปและเอเชีย ตัวรถได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งในสนามรบเปิด พื้นที่ภูเขาหรือแม้แต่ในเมืองที่ซับซ้อนสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการใช้โครงสร้างเกราะแบบ Adaptive Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถปรับตัวตามประเภทของกระสุนที่พุ่งเข้ามาได้แบบอัตโนมัติ ช่วยลดความเสียหายจากจรวดต่อสู้รถถังและกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ๆได้อย่างดีเยี่ยม ป้อมปืนของ T 88 ใช้ระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เต็มรูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมาย สามร้อยหกสิบ องศา และเรดาร์ระยะไกลระบบปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนพลังสูงแบบ HEAT เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และแม้แต่กระสุนนำวิถีล้ำสมัยได้ไกลกว่า หก กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับสูง นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก ศูนย์จุดห้าศูนย์ บนหลังคาเพื่อเสริมการป้องกันรอบด้าน ระบบขับเคลื่อนของ Doom Leviathan T 88 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเทอร์โบคู่ หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าใช้เทคโนโลยีช่วยลดการปล่อยความร้อนอินฟราเรด ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นสามารถทำความเร็วได้สูงสุด เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศที่ขรุขระ จุดเด่นอีกจุดคือระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่สามารถปรับระดับตัวรถอัตโนมัติตามสภาพพื้นดิน เพื่อความมั่นคงในการยิงและความสบายของลูกเรือ ในด้านระบบป้องกัน Doom Leviathan T 88 ใช้ระบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส รุ่นล่าสุดซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะพุ่งถึงตัวรถ ทำให้มีโอกาสรอดจากการโจมตีที่แม่นยำสูงของศัตรูได้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีระบบ Smoke Discarger อัจฉริยะที่สามารถพ่นควันบังเรดาร์หรือแสงเลเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องควบคุมภายในตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัย โดยมีหน้าจอแบบสัมผัสความละเอียดสูงแสดงผลแบบเรียลไทม์จากกล้องรอบทิศทางและระบบนำทางดาวเทียม ลูกเรือสามนายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับและพลปืนต่างสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านเครือข่ายข้อมูลในระบบปิด ทำให้สามารถตัดสินใจในสถานการณ์คับขันได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาที ด้านการสื่อสาร Doom Leviathan T 88 รองรับเครือข่ายดิจิทัล ซี ซี ไอ เอส อาร์ แบบเต็มระบบทำให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยรบภาคพื้นดิน ยานรบทางอากาศและหน่วยบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการวางแผนและตอบโต้ศัตรูอย่างเป็นระบบและแม่นยำ หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าทึ่งที่สุดของ Doom Leviathan T 88 คือระบบ เอ ไอ Tactical Assistant หรือผู้ช่วยอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์สนามรบ คาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรู และแนะนำกลยุทธ์แบบทันทีโดยผู้บังคับการสามารถสั่งการด้วยเสียงหรือหน้าจอสัมผัสได้อย่างคล่องตัว ยิ่งไปกว่านั้นระบบ เอ ไอ ยังสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์สนามจริง และอัปเดตตัวเองแบบอัตโนมัติ ในการฝึกทดสอบช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก Doom Leviathan T แปดสิบแปด แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือชั้น สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยกระสุนเจาะเกราะจากระยะไกลได้แม่นยำถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และรอดจากการโจมตีด้วย อาร์ พี จี และขีปนาวุธจากศัตรูจำลองถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืน หรือภายใต้สภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบ FLIR และกล้อง Night Vision รุ่นใหม่ล่าสุด Doom Leviathan T แปดสิบแปด ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีบำรุงรักษาอัจฉริยะ โดยสามารถวิเคราะห์สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ได้อัตโนมัติและแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงล่วงหน้า ช่วยลดภาระของหน่วยซ่อมบำรุงและยืดอายุการใช้งานของตัวรถได้อย่างมหาศาล กองทัพไทยมีแผนจะนำ Doom Leviathan T แปดสิบแปด มาแทนที่รถถังรุ่นเก่าในหลายกองพัน โดยจะเริ่มเข้าประจำการล็อตแรกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก และคาดว่าจะมีการผลิตในประเทศบางส่วนเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าอาจมีการเสนอรุ่นส่งออกให้กับพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอีกด้วย จากภาพรวมทั้งหมด Doom Leviathan T แปดสิบแปด ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังแต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่บนสนามรบ ที่ผสานเทคโนโลยีการออกแบบและยุทธวิธีไว้อย่างลงตัวเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของกองทัพไทยในการยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในยุคอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจในเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Elite เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร และหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Doom Leviathan T แปดสิบแปด ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด